สวัสดีครับ พบกับผมเด่นคอนเนคเตอร์เทคนิคดีๆเพื่อชีวิตที่เป็นสุขครับสำหรับการพูดของหัวหน้างานสำคัญมากเลย เมื่อใดเมื่อหนึ่งที่เรามีทีมงาน เรามีพนักงานในองค์กรที่เราต้องดูแลนะครับว่าการพูดเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย เพราะอะไร เพราะถ้าเขาไม่มีแรงจูงใจนะครับ เขาก็ไม่อยากจะทำอะไรแม้กระทั่งตัวของเราเองครับ เทคนิคที่หนึ่งจึงจะอยากจะแบ่งปันนะครับว่าเทคนิคการพูดจูงใจนี่สำหรับหัวหน้างานเลยทำไมการจูงใจจึงสำคัญใจก็คืออารมณ์และความรู้สึกสังเกตตัวเราก็ได้ครับ ถ้าเราไม่มีอารมณ์ <laughs> ไม่มีความรู้สึกอยากจะทำอะไรเราก็นอนเฉยๆนั่งเฉยๆสังเกตไหมฮะ ดังนั้นเราก็ต้องทำไมครับ ก็ต้องพูดจูงใจกับตัวเองให้เป็นอ่าเพราะอะไร เพราะกายก็คือร่างกายความคิดสติปัญญาการพูด แต่ใจคือความรู้สึก วันนี้เราต้องสื่อสารกับตัวเองให้เกิดแรงจูงใจ ถ้าเราอยากจะพูดแรงจูงใจนะครับ สร้างแรงจูงใจให้กับทีมงาน เราก็สังเกตตัวของเราเองว่าทุกครั้งเวลาเราทำอะไร แล้วเราไม่มีแรงจูงใจเลย เรานึกถึงอะไรครับ เรานึกถึงเป้าหมายในชีวิตใช่ไหมครับ เรานึกถึงคนที่เรารัก เรานึกถึงความสำคัญที่เราต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อคนที่เรารัก คนที่เขามีความสำคัญกับเรา เช่นเดียวกันครับ การพูดสร้างแรงจูงใจ เราก็ต้องทำไม ก็ต้องให้พนักงานของเราหรือทีมงานของเราบอกกับเราว่าที่เขาทำงานทุกวันนี้ต้องตื่นมาทำงาน ที่อยากจะมาทำงานกับเรา เขามีแรงจูงใจอะไร เขาทำงานทุกวันนี้เพื่อใคร และมันสำคัญกับเขาแค่ไหน ให้เขาพูดให้เราฟัง และเราก็เอาสิ่งเหล่านี้นะครับ มาเป็นตัวย้ำเตือน มาเป็น มาเป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องคอยนึกอยู่ตลอดเวลา สรุปแล้ว motivation หรือแรงจูงใจจะเกิดขึ้นได้ ก็คือเกิดจากภาพแห่งความฝัน เป้าหมายอันสูงสุดของชีวิต นั่นแหละครับ จะจูงเขาไปข้างหน้า เพราะการจูงก็คือการดึง การนำพา การเชื้อเชิญให้เขาไปข้างหน้าครับ ไม่มีการจูงออกไปข้างทาง ดังนั้นสรุปง่ายๆก็คือว่า เราค้นหาเป้าหมายในชีวิตของทีมงานของเราให้เจอ รับฟังเขาด้วยใจจริง รับฟังเขาด้วยหัวใจอย่างเนื้อแท้ และก็เชื่อมโยงว่าเป้าหมายของเขาที่เขามาทำงานในองค์กรของเรา มันเชื่อมโยงกับเป้าหมายในองค์กรอันสูงสุดได้ยังไง ถ้าเขาสามารถเชื่อมโยงเป้าหมายเขากับเป้าหมายของเราไปทางเดียวกัน ทุกครั้งเวลาเขาทำอะไร เขาจะรู้สึกว่าเขามีความสุข มีความสนุก และมีแรงจูงใจอยู่ตลอดเวลา ถ้าเขาเริ่มมีอะไรเข้ามาระหว่างทาง ทำให้เขาไขว้เขว ทำให้เขาไม่อยากจะทำอะไรเลย ไม่มีชีวิตชีวา จนจงเลือกเขาให้เขาเนี่ยมาบอกอะไรบางอย่างกับเรา ว่าเขาเกิดอะไรขึ้น แล้วให้เขาทบทวนเป้าหมายในชีวิตของเขา นั่นแหละครับ คือทักษะการพูดสร้างแรงจูงใจ เกิดจากเป้าหมายอันสูงสุดในชีวิตนั่นเองครับ เป็นกำลังใจให้กับหัวหน้างานทุกท่าน แล้วพบกับเทคนิคดีๆกับครูเด่นคอนเนคเตอร์ สวัสดีครับ